พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ทำอะไรนี่มันต้องตั้งใจ มันจึงสำเร็จลุล่วงไปได้ เราทำอะไรลงไปถ้าไม่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จแน่ เพราะว่าอุปสรรคมันย่อมมี อุปสรรคนี่แหละทำให้ คนเรานั่นเป็นคนดีได้หรือเป็นคนชั่วได้ ได้ทั้งสองทาง ถ้าผู้ใดฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ก็เป็นผู้ดีได้มีสติมีปัญญา ถ้าผู้ใดฝ่าฟันอุปสรรคไปไม่ได้ก็ถอยหลังเข้าคลอง กลายเป็นคนเลวไป เป็นอย่างนั้น พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั่นนะ พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลกมาแล้ว ตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน่น ตามประวัติแล้วพระองค์ ทำอะไรนั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆ เอาให้ลุล่วงไปจนได้ ไม่อ้างการอ้างเวลาไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อย แต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทำอย่างนี้ มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เช่นนี้แล้วพระองค์ก็ลงมือทำไปเลยแหละ อันธรรมดาพระพุทธเจ้าเนาะ ผู้สร้างบารมีปรารถนาเป็นพุทธเจ้านั่นนะ ท่านทำความดีอะไรอะไรท่านก็มุ่งให้ได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาภยศสรรเสริญ และความสุขใดๆในโลก อันหมดนั้นท่านตัดออกไปหมดเลย รวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้ แก่กล้าขึ้นไปเพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก นี่พระองค์ตั้งใจลงมาอย่างนี้แต่เป็นพระโพธิสัตว์นู่นนะ เพราะฉะนั้นพระบารมีก็จึงค่อยแก่กล้า แล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ ถ้าหากว่าพระองค์ไม่ตั้งพระทัย ให้หนักแน่นลงไปอย่างว่านี่แล้ว พระบารมีธรรมก็จะไม่เต็มง่ายเลยอ่ะ แต่พระโพธิสัตว์บาง ท่านบางคน เมื่อสร้างบารมีไปไปเกิดท้อใจขึ้นมาแล้ว ใจอ่อนแอ เมื่อไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ที่ตนเกิดขึ้นในยุคนั้นน่ะ ว่าข้าพระองค์นี่ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามา แล้ว นานสักเท่าไหร่ บารมีของข้าพระองค์นี้ถึงจะเต็มได้ พระพุทธเจ้าเล็งญาณดูแล้วก็ ตรัสบอกว่ายังเท่านั้นกลับเท่านี้กลับถึงจะเต็มได้อย่างนี้ ใจเกิดท้อ ถอยขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถที่จะ สร้างบารมีไปให้นานถึงปานนั้นได้ ก็เลยอธิษฐานใจกลับ มาบำเพ็ญสาวกบารมีเอา นั่นมาเจริญศีลสมาธิปัญญาไป บางทีท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์ในชาตินั้นไปเลย เพราะฉะนั้นแหละ ไม่ว่าใครๆแหละ การท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันนิบาตอันนี้นะ เมื่อมามองดูชีวิตอันนี้แล้ว เห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เต็มไปด้วยอุปสรรคความขัดข้องนานาประการ คำว่าอุปสรรคนั่นน่ะถ้าว่าตรงๆก็ได้แก่ความทุกข์นั่นเองแหละ เอาทำอะไรลงไปแล้ว บางอย่างก็ไม่ได้สมหวังเลยอย่างนี้ เอาก็มานั่งปรับทุกข์กับตัวเองแล้ว โอ้ยเราทำอย่างนั้นลงไปแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่ทุกข์เปล่าๆทำการค้าขายไปก็ขาดทุนย่อยยับ หมู่นี่ หรือทำนาทำสวน เอาเกิดแล้งเกิดแห้งขึ้นมาไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลย หรือปลูกพืชอะไรลงไปในพื้นดิน ลงไปแล้วก็ มีสัตว์มากัดกินเป็น อาหารไปเสียหมด ก็ไม่ค่อยได้รับผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอย่างนี้ เมื่อนี้นะคำว่าอุปสรรคของชีวิตนะ อันนั้นเรียกว่าอุปสรรคภายนอก มันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ เพราะชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ ถ้าขาดปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงเสียมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลย เช่นขาดอาหารนี่สำคัญมากทีว่า ร่างกายอันนี้เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วอยู่ไม่ได้เลย เป็นอย่างนั้น มีอาหารถ้าขาดผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ได้อีกแหละ มีอาหารมีผ้านุ่งผ้าห่ม เอาขาดอาคารบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยหลับนอนป้องกันฝนลมแดด สัตว์ ที่มีพิษต่างๆหมู่นี้นะ ขาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะ เป็นอย่างนั้น แล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปขาดยุกยาก็ไม่ได้อีก โรคบางอย่างนั้นถ้าไม่รักษาไม่หาย โรคบางอย่างไม่รักษาก็หาย ก็มี เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ย จึงได้ชื่อว่าเป็น ที่อาศัยของชีวิตนี่ มันจะขาดไม่ได้เลย ต่างแต่ว่า บางคนก็รู้จักประมาณ อย่างนี้แหละเช่นอย่างมาประพฤติพรหมจรรย์เป็นนักบวชอย่างนี้ ก็เรียกว่าตัดทอนความอยาก ในปัจจัยสี่นั้นให้น้อยลงไป เช่นอาหารเราก็ ฉันหรือว่ารับประทานเพียง วันละ มื้อ หรือว่าวันละคาบ เท่านั้นก็พอประทังชีวิตอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง นี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว ไม่ไหวจะไปทานมื้อเดียวอ่ะ ไม่ไหว อ้างว่าทำการงานหนักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าไม่มีอาหาร หล่อเลี้ยงแล้วไปไม่ไหว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนักบวชนี่จึงชื่อว่าเป็นผู้มีภาระอันเบา ไม่หนักเหมือนผู้ครองเรือนนะ เป็นนักบวชถ้าหากว่าไปบริโภคอาหาร มากๆเหมือนอย่างชาวบ้านนั่นก็เป็นนักบวชไปไม่ได้ เพราะว่า เป็นนักบวชนี่มันมีวินัยห้ามไม่ได้ให้ทำการค้าการขาย ไม่ได้ทำไร่ไถนาอะไรเลย ดังนั้น นักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้วางระเบียบลงพระองค์พา พุทธบริษัททั้งหลายดำเนินมาเลยทีเดียวแหละ พระองค์แหละเป็นตัวอย่างนะ องค์ก็ฉันมื้อเดียววันหนึ่งวันหนึ่ง อย่างนี้แหละ แล้วก็ ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามมีตามได้ ไม่ได้ขวนขวาย อะไรมากมายสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วนะ มีคนมีศรัทธาเขาสร้างถวายพระองค์ก็ อยู่ไป ส่วนมากนั่น ก็อยู่ในระหว่างพรรษานี่แหละ ถ้าออกพรรษาแล้ว ส่วนมากก็ พาพระสาวก ทั้งหลายเที่ยวจาริกไปบ้านน้อยเมืองใหญ่ อาศัยอยู่ตามลูกขมูลร่มไม้ นั่นแหละเป็นที่ อยู่อาศัย ของพระองค์และพระสาวกทั้งหลายแต่ในครั้งนั้นนะ วันนี้ ชาวบ้านรู้ข่าวเข้า พากันออกไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรมก็นั่งพื้นดินนั่นแหละ ฟังธรรมอ่ะ ใครจะไป สร้างเสนาสนะต้อนรับไว้ทัน กับเวลาอย่างนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นจึงปรากฏใน ตำรานั้น ว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่ง เอาลูกยังเล็กอยู่นี่นะติดไปด้วยไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ไปแล้ววันนี้ก็ไปผูกเปลใส่จอมปลวกนั่น หลังจอมปลวกนั่น เอาลูกนอนอยู่บนเปลนั้น ลูกมันก็นอนหลับไปแม่ก็นั่งฟังธรรมไป ในทันใดนั้นงูเห่าตัวหนึ่งอยู่ในโพรงจอมปลวกนั้น เลื่อยออกมา มากัดเอาเด็กนั้นร้องกี้ก เท่านั้นแล้วเด็กนั้นก็สลบไปเลย ฝ่ายแม่นั้นรู้ว่างูกัดลูก แทนที่จะกวีกวาดไปอุ้มเอาลูกมา รักษาพยาบาลไม่เลย นั่งฟังเทศเฉย เมื่อพระองค์เจ้าแสดงธรรมจบลง หญิงคนนั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้ว ก็จึงได้ลุกไปอุ้มเอาลูกนั่นมา แล้วมาอธิษฐาน ถึงบุญบารมีกุศลความดีอะไรที่ตนกระทำมา หากมีจริง ขอให้พิษงูนี่จงหายออกไปจาก ร่างกายลูกของเราในบัดนี้ อธิษฐานแล้วก็เอามือลูบตั้งแต่ศีรษะลงไปจนถึงเท้านู่น พิษงูก็ ออกไปจากร่างกายของ ลูกหญิงคนนั้น จนหมด เด็กนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาได้ นี่แสดงว่า พระศาสดาทรงโปรดไปอยู่ในป่า อย่างอยู่แบบง่ายๆจริงๆเนี่ย นั่นแหละ เรียกว่าเอาใบไม้ รองผ้าปูนั่งปูนอนลงไป แล้วก็นั่งก็นอน ตามพื้นดินนั้นไป อันนี้มันก็น่าคิดอยู่ พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์ เมื่อเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของพระองค์บ่อยๆก็ทำให้เรานั่นเป็นผู้มักน้อยสันโดษเข้าไป เพราะในฐานะที่เราเลื่อมใส เราถึงได้มา ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือมาบวช เรียนเขียนอ่านในวัดวาศาสนานี้ เป็นอย่างนี้แหละปฏิปทาในพุทธศาสนานี่นะ เพราะฉะนั้น พวกเราก็จำเป็นที่จะต้องได้ ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละ คือเป็นผู้มักน้อยสันโดษ มักน้อยนี่หมายความว่า ชอบอยากจะให้กิเลสตัณหาบาปธรรมมันน้อยไปจาก จิตใจเรื่อยไปไม่อยากสะสมกิเลสบาปธรรม ให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจ คำว่าสันโดษนั่น ยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ ก็หมายถึงปัจจัยสี่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ อันนี้บางคนก็ตีความหมายผิดไป เอ้าถ้าไปให้ยินดี กับสมบัติที่ มีอยู่แล้วนั้นไม่หามาเพิ่มเติมอีกมันก็อดสิเพราะว่า นี่มันตีความหมายผิดไปอ่ะ ความจริงไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายว่าเมื่อเราแสวงหาทรัพย์สมบัติ เข้าของอะไร ได้มามากเท่าใดน้อยเท่าใดแล้ว เราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ใน สมบัติที่ตนหามาได้นั้น ไม่เพ่งเล็งทะเยอทะยานอยากจะได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน อันนั้นมันจัดเป็นความโลภ นี่แหละคำว่า ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้นั้นมีความหมายอย่างนี้ ไม่ควรที่จะเข้าใจผิดไป คนเรานะถ้า ไม่ทำการทำงานแล้วมันก็ไม่มีจะกินแหละ ไม่ว่าใครแหละ อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลย แม่นักบวชเนี่ย บวชเข้ามาแล้วขี้คลานไปบิณฑบาตอย่างนี้นะ แล้วชาวบ้านเขาจะเอาเวลาไหนขวนขวายจัดอาหารการชั้นมาเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย เพราะชาวบ้านเขาก็ ยุ่งยากในการทำการทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพ ชุลมุนวุ่นวายยิ่งกว่านักบวชหลายเท่าเลย ดังนั้นพระศาสดาจึงได้พาพระสาวก เสด็จบิณฑบาตเป็นกิจวัตรเลย ข้อที่ว่าที่ทรงสั่งสอนให้ ทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายนั่นแหละ เป็นคุณธรรมมันสำคัญอันหนึ่งอันนี้นะ ก็หมายความว่าเราเดินบิณฑบาตไปตามกรอกตามซอยถนนหนทาง อันที่มีหมู่บ้านเรียงรายกันอยู่ ใครเขามีศรัทธาเขาก็เตรียมจัด ข้าวอาหารอะไรมาใส่บาตรให้ มันก็ง่ายขึ้นหน่อยเรียกว่าไปอยู่ใกล้บ้านเขาเลย อย่างนั้น ใครไม่มีศรัทธาก็แล้วไป นี่เรียกว่าทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย เป็นอย่างนั้น เมื่อเขาใส่บาตรให้ได้เท่าไร เราก็มาพิจารณาบริโภคขบฉันเท่านั้น ถ้าหากว่าผู้ใดได้มากหน่อยนึงก็จะเฉลี่ยแบ่งปันให้เพื่อน ที่ได้บินอาหารบิณฑบาตน้อยนั้น อันนี้หมายถึง บางแห่งบางที่ไม่มีโรงครัวเลย แล้วก็ต่างคนต่างไปบิณฑบาตมาอย่างนี้นะ เมื่อมารวมกัน ฉันแล้วอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเนี่ย ใครได้น้อยผู้ได้มากก็ต้องเฉลี่ยให้ผู้ได้น้อยนั้น ให้ได้ขบได้ฉันเหมือนกัน อันนี้เป็นคุณธรรมของนักบวช ถ้านักบวช เราใดหากไม่ประพฤติอย่างนี้ เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้ว นักบวชเหล่านั้นย่อมเจริญไปไม่ได้เลย ย่อมสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลย เป็นอย่างนั้น แม้ชาวบ้านก็เหมือนกันแหละ บ้านใกล้ถัดเรือนเคียงกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อย่างนี้ไม่เหลียวแลกันเลย ใครจะเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่เหลียวแลกันอย่างนี้นะ มันก็จะไปสามัคคีกันได้อย่างไรอ่ะ เวลาฝ่ายหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ไม่กวีกวาด ไม่ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าว อะไรอย่างนี้นะ มันก็สามัคคีกันไปไม่ได้แล้วก็แตกสามัคคีกันแหละ หรือว่าใคร ตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไร ผู้ที่ มีฐานะดีก็ไม่เหลียวแล ถึงจะเป็นญาติกันก็ตามอย่างนี้นะ มันก็เป็นญาติกันยืดเยื้อไปไม่ได้เลย บรรดาชาวบ้านทั้งหลาย และเพื่อนบ้านใกล้ถัดรัดเรียงกันก็เหมือนกันนะ ถึงจะไม่ได้เกิดในวงตระกูลเดียวกันก็ตาม ถ้าหากว่าเราถือธรรมเป็นใหญ่แล้ว เราต้องดูแลกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ผูกมิตรไมตรีจิตต่อกัน ดีกว่าเป็นศัตรูกัน นี่ เราถือธรรมเป็นใหญ่มันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าถือโลกเป็นใหญ่หรือว่าถือกิเลสเป็นใหญ่แล้ว มันก็นำเอาลัทธิเห็นแก่ตัวนั่นแหละเข้ามาใช้ต่อกันเลยแบบนี้นะตัวใครตัวมัน ไปอย่างนั้นนะ อันนั้นไม่เป็นธรรมเลยพระศาสดาไม่ทรงสั่งสอนเลยแบบนั้นนะ เราต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แม้ในวัดวาอาราม นี่แหละ ภิกษุสามเณรทายกทายิกาอยู่ด้วยกัน มากๆนี่นะ ใครรู้ว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยลง อย่างนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวกัน เจ็บป่วยมากน้อยเพียงใด เมื่อทราบแล้วก็ไปบอก ท่านผู้ปกครองหมู่คณะให้ทราบ เช่นนี้ เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็จะได้หาทางช่วยเหลือ เยียวยากันไป พอนำไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาล ถ้าพอช่วยเหลือแก้ไขกันอยู่ใน ที่อยู่ที่อาศัยก็แก้ไขกันไป อย่างนี้แหละเราจึงอยู่รวมกันได้ เป็นหมู่เป็นคณะปรองดองสามัคคีรักใคร่นับถือกันและกัน เมื่อเราปรองดองสามัคคีกันได้อย่างนี้แล้ว การปฏิบัติธรรมการเจริญสมถะวิปัสสนานี่มันก็ไปได้คล่องแคล่วเลย ต่างคนต่างก็เจริญเมตตาไมตรีจิต คิดให้ ผู้อยู่ใกล้ชิดกันนี่เป็นสุขทุกท่วนหน้าไปเลย ไม่คิดลำเอียงว่า ยินดีกับคนโน้นเกลียดคนนี้ ไม่ใช้ความลำเอียงอย่างนั้น ถ้าไปลำเอียงอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ <coughs> นี่ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจไว้ นี่แหละคุณธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ถ้าหากว่า คนหมู่ใดเหล่าใด ทุกคนตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้แล้ว คนหมู่นั้นเหล่านั้นย่อมอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ แม้จะอยู่มาก ด้วยกันก็ไม่เป็นไร ก็อยู่อย่างสงบ ระงับทีเดียวแหละ ใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่ของตนไป ผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน เช่นผู้บวชเข้ามาใหม่อย่างนี้นะ ก็ตั้งอกตั้งใจ ท่องบนจดจำเอาหลักสูตรแห่งพระธรรมวินัย ให้มันเต็มความสามารถของตนและท่องจำเอาให้ได้ ไม่ใช่ว่าเราบวชมาพอแต่ ตามประเพณีเฉยๆบางคนก็คิดว่าบวชมาให้พ่อให้แม่เขาว่า ไม่ทราบว่าบวชให้แบบไหนก็ไม่รู้ความหมายเลย เพียงแต่ว่าได้บวชเข้ามาแล้วก็ชื่อว่าบวชให้พ่อให้แม่ อย่างนี้ก็มี คำว่าบวชให้พ่อแม่มันก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งนี้ ถ้าเราบวชเพื่อจะตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จริงๆนะ บวชแล้วก็ต้องตั้งอกตั้งใจเรียนธรรมวินัย แล้วสำรวมตนตามธรรมวินัยนั้นด้วยดี ไม่ล่วงธรรมล่วงวินัย รักษาตนให้ตั้งอยู่ในความสงบด้วยดี ขยันหมั่นเพียรทำข้อวัดปฏิบัติไม่เกียจคร้านตามระเบียบของวัด เช่นตื่นดึกลุกเช้า ให้ทันเวลาทำกิจวัตรเช่นไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่อย่างนี้นะ แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานใจลงไปพยายามอย่าให้ขาด อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการบวชมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล แล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่มารดาบิดา เพื่อตอบบุญแทนคุณท่าน ฝ่ายมารดาบิดา เมื่อเห็นลูกของตนนั้น ประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินัยตั้งอยู่ในความสงบไม่เพลิดเพลินมัวเมาไปในทางที่ไม่ ดีไม่งาม อย่างนี้แล้วพ่อแม่ก็ดีอกดีใจหลาย แม้ว่าลูกนั้นจะประมาทพลาดพลั้งตนมาแต่ก่อนบวชพ่อแม่ก็ยอมยกโทษให้เลยเรียกว่าให้อภัย นี่แหละเรียกว่าเราบวชมาเพื่อ ตอบบุญแทนคุณท่านค่าข้าวป้อนและน้ำนม เราเป็นหนี้บุญคุณของท่านต้องระลึกไว้เสมอ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบวชนี่แหละ เป็นการใช้หนี้บุญคุณ ค่าข้าวป้อนและน้ำนมจากมารดาบิดา ได้เป็นอย่างดี กว่าการตอบบุญแทนคุณ โดยวิธีอย่างอื่น เช่นอย่างผู้ครองเรือนอย่างนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <coughs> ด้วยปัจจัยทั้งสี่เหล่านั้น เอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามแหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าก็ยังสู้ผู้บวชเข้ามา แล้วประพฤติพรหมจรรย์ให้เป็นไปด้วยดี ไม่ได้ เพราะว่าผู้บวชเข้ามาเนี่ย เมื่อทำดีแล้วได้บุญกุศลหลาย แล้วก็ชักจูงมารดาบิดาให้เข้าวัด ฟังธรรมจำศีลได้ แนะนำให้มารดาบิดาละความเห็นผิด ตั้งอยู่ในความเห็นถูกได้ ถ้าหากว่าบวชไปนานๆไปนะมีความรู้ความฉลาดในธรรมในวินัย นี่ก็สามารถเปลื้องความเห็นผิดของมารดาบิดาได้ ให้มารดาบิดาได้เห็นถูกได้ปฏิบัติถูก ได้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ไป เพราะฉะนั้นนะจึงว่าการบวชนี่จึงเป็นการตอบบุญแทนคุณ พ่อแม่ได้เป็นอย่างดี ยิ่งกว่าการตอบบุญแทนคุณอย่างอื่น เพราะเพียงแต่ไป ตอบบุญแทนคุณด้วยให้ข้าวน้ำ ผ้านุ่งผ้าห่ม ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เท่านั้นนะ มันก็ช่วยได้แต่เพียงในชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่ช่วยไม่ได้ทางจิตใจ ไม่สามารถจะไปสั่งสอนพ่อแม่ให้ละชั่วทำดีได้อย่างนี้ไม่ ไอ้ลูกที่อยู่ครองเรือนจะไปสอนพ่อสอนแม่นั้นพ่อแม่ไม่ยอมเชื่อหรอก เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าลูกคนใดได้เข้ามาบวชแล้วอย่างนี้ ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยประพฤติดีจนว่าทำให้พ่อแม่ ยินดีเคารพนับถือได้แล้ว ไอ้ลูกผู้นั้นนะ ไปสั่งสอนพ่อแม่นี่พ่อแม่ย่อมฟังนะ อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดี การบวช ในพระพุทธศาสนานี่นะ มีจุดมุ่งหมาย อย่างหนึ่งก็เพื่อชำระ กิเลสบาปธรรมให้เบาบางออกไปจากจิตใจของตน อย่างที่สอง ก็เพื่อตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิด เกิดเรามา หรือว่าลุงป้าน้าอาวงศาคณาญาติ ตลอดถึง ทายกทายิกาผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ ดังกล่าวมานั้น นี่ถ้าหากว่าเราประพฤติ ดีประพฤติชอบตั้งอยู่ในธรรมวินัยด้วยดี บุญกุศลย่อมเจริญขึ้นมาก เมื่อเรามีบุญแล้วเราก็แบ่งบุญนี่แหละให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เช่นนั้นมันก็จึงเรียกว่าบวชมาเพื่อตอบบุญแทนคุณหรือว่า บวชมาให้มารดาบิดานั้นสมอยู่ ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี้แล้ว คำว่าบวชให้มารดาบิดาไม่มีความหมายอะไรเลย แม้แต่ให้ตัวเองก็ไม่ได้ แต่แม้ตนจะสร้างเอาบุญกุศล ให้แก่ตนของตนนี้ก็ยังไม่ได้ ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงต่อธรรมวินัยไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ การภาวนานี่ก็คงจะพากันเข้าใจแล้วได้มาอบรม เป็นนาคอยู่แล้ว ฝึกหัดกันมาแล้วพอสมควรทีเดียวอะ นี่ เพราะฉะนั้นก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติต่อไป ด้วยความไม่ประมาท ขอจบลงเพียงเท่านี้